การประท้วงของจังหวัดบันเตียเมียนเจยต่อการดำเนินปฏิบัติของจังหวัดสระแก้วเป็นปัญหาที่ไม่สามารถเหมือนกันและไม่สามารถเห็นว่าจะมีการแก้ไขได้อย่างง่ายดาย เมื่อวันที่ 29 กันยายน 2568 ผู้ว่าฯ สระแก้วออกแถลงการโต้ตอบกับการประท้วงของจังหวัดบันเตียเมียนเจยซึ่งกล่าวว่าจังหวัดสระแก้วไม่มีอำนาจกำหนดเขตแดนและบังคับใช้กฎหมายภายในของไทยกับชาวกัมพูชาที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ของกัมพูชา แต่ที่น่าสนใจคือการดำเนินการของทหารไทยในพื้นที่นั้นซึ่งรวมถึงการถมดินปรับเกลี่ยดินและวางเสาไฟฟ้าถือว่าเป็นการดำเนินการภายในพื้นที่ของราชอาณาจักรไทยซึ่งเป็นการประท้วงที่บิดเบือนความเป็นจริง แต่ที่นี้เป็นจุดที่เกิดความคิดเห็นแตกต่างการดำเนินการของทหารไทยนั้นมีเหตุผลอะไรหรือไม่มีการอนุมัติจากสำนักงานที่สากลหรือไม่หรือเป็นการดำเนินการโดยตัวเองเพื่อปกป้องความปลอดภัยของประเทศ จังหวัดสระแก้วได้ตอบโต้ว่าจังหวัดบันเตียเมียนเจยควรเร่งจัดทำแผนอพยพประชาชนของตัวเองที่รุกล้ำพื้นที่ของไทยและอยู่นอกพื้นที่อ้างสิทธิ์จะเป็นไปตามหลักการสากลและเป็นการแก้ไขปัญหาโดยสันติวิธี แต่ที่นี้เกิดคำถามว่าจะมีการดำเนินการอย่างไรในการย้ายประชาชนกลับไปยังกัมพูชา การดำเนินการดังกล่าวจะมีผลกระทบต่อชีวิตและความมั่งคั่งของประชาชนอย่างไรมีการประสานงานระหว่างสองจังหวัดหรือไม่ จังหวัดสระแก้วยังต้องการให้จังหวัดบันเตียเมียนเจยหยุดการยั่วยุและก่อสร้างในพื้นที่นอกสิทธิ์ซึ่งอาจจะมีการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดตามกระบวนการทางกฎหมาย และนี่คือจุดที่สำคัญที่สุดถ้าจังหวัดบันเตียเมียนเจยไม่ดำเนินการตามที่จังหวัดสระแก้วกำหนดจังหวัดสระแก้วจะไม่รับฟังการประท้วงและไม่พิจารณาข้อเสนอใดๆของจังหวัดบันเตียเมียนเจย การประท้วงและการโต้ตอบนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจและมีความสำคัญต่อการดำเนินความรับผิดชอบของทั้งสองจังหวัดแต่ยังมีคำถามและความคิดเห็นแตกต่างอยู่บ้างคุณคิดอย่างไรกับการดำเนินการและการตอบโต้ของทั้งสองฝ่ายคุณสนใจในการแก้ไขปัญหาด้วยวิธีไหน มีความคิดเห็นอย่างไรกับการดำเนินการของทหารไทยในพื้นที่นั้น มีคำตอบหรือเป็นเหตุผลใดๆที่คุณคิดว่าจะช่วยให้ปัญหาได้หาทางแก้ไขอย่างสมบูรณ์แบบ